หนูจะว่าแล้ว
คิดแบบใช่อ่ะ
ฮะ แต่มันทายมันตันนะแม่
ว่าเขาทายแบบตัน
ใช่อ่ะ
เออกำลังหาเอากล้องมาเตรียมน่ะ
เอาเตรียมเตรียมได้
โมงเก่านี่แหละมันจะเข้าอยู่แหละ
อืมอืมเตรียมได้เตรียมได้
อืม
เลยเอาขั้นได้เอาอย่าง
ปลาที่กินอะไรมาแล้วมาแล้ว อุ้ย
มาละ
อุ้ยอุ้ยเอ
กินแก้เฮ้ยไม่ครับ
้ยติดเหีย
ถึงไม่แล้วเนาะ
โอ้
ไม่นะ
เอา ออกกันจะได้เนี่ย
เอาไม่เอาไม่ไม่
ครูดึง
พกพกขึ้นมาดึงโคเล่มละไอ้
เอ้ย
ครูดึงเลยเออนั่นนะเก๋กูเนี่ย
เออเออเนี่ยเออเนี่ยเออเนี่ย
เออ
เก๋กูเนี่ย
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ปลาแบบกินไม่กินไอ้
อืมนี่ก็ได้หลายตัวแล้วล่ะ
จะได้หลายแล้วลูก
นี่ปลาอย่างพวกนี้
ปลาปลาอย่างก็ปลา
ปลากดก็มี
ปลา เออ
ปลากดก็กินนี่
กดก็กิน
ปลากดปลาสะเด็ด
ปลากดปลาขาวเออปลาขาวเออ
ปลาขาว
นั่นก็ปลาเจ้ากายแม่จอม
อืม
กูเตี่ยมัดชายเอาอ่ะเท่า
โอ้
นั่งกันติดส้มเป็นงูงู
ก็ว่าจะแวะทายหลายเตี้ยมันหีบมันฟังนะเดี๋ยว
ไปไหนนะครับเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
เอาไม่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 
มันหลากเข้าโคน
อืม
ไปทับบ่อเนี่ยโคนะ เอาตัวแตกแต่งกินกัน โอ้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 กิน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 
น้ำผัก
ไปดิ
อย่างร้านถึงจะได้
เออ เมาได้จำเบ็ดนี่ จำเบ็ดก็ตั้งจากนี่เมา
แล้วกูเตรียมมาจอมกันหลายคนกันไหม
หลายคนก็หลายก็
ห้องเขาเป็นนี้แล้วฮะ
ฮะ
เที่ยวกันน้องน้องก็ได้
ห้องเนี้ยนะ
ฮะ
ห้องเนี้ยนะ
อืม น้องสายทองกับเงินเนี่ย
อ่า
หน้าไม่ทายเลยผมซุก
แล้วส่วนมากป่าที่มัน ขึ้นเขากินเนี่ยมันจะช่วงช่วงน้ำลากเอ๊ะกะ
เออ
แล้วถ้าน้ำมันมันแห้งล้มน้อยนี่จอมมันมีก็
จอมสมมันอยู่
นี่
มันอยู่แหละ
มัน นี่มันฝนตกเขาดึงไว้ก็เลย
มันบาดแดดนี่
อ่า
มันมาแดดแม่ทุ่งว่ามันมาแดด
อ๋อถ้าแดดมันกินดีไหม
อืมอะไรสี
แดดมันถึงนี้นะกับซ่าแน่จอมไปจอมพอซ่าเขา
สาวที่ไหนนะสาวก็ ไปหลังพ่อน่ะ
จะรอรุ่นนี้มันจะได้ป่าอย่างนี้ฮะ
อืมนั่นน่ะ
นั่นไง รุ่นกันแล้วก็บหันนี่
ตัวมกี้กับท้ายมันตันนะจับกล้องมาแบบตันน่ะ
เออจับกองกับตันนะ
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ
โอ
นั่นหรอ้
้
ได้สักครั้ง
หล่อมแหลมเงี้ยวไว้เหีย
ยังเนี้ย
เออขายหน้าขายตา
<laughs> ไปไหนครับวะ
ไปนุ่มมั้ง
ครับ
โอ้โหจ่าย นี่ละ
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ
อืม
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสันขวางครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะไปอัปเดตการขุดลอกหนองเล็งทรายในระยะที่สามกับที่สี่เฟสสามกับเฟสสี่พอดีว่า ขับรถเครื่องผ่านมาที่ห้องกรมชลนะฮะปะเนี่ยครับแม่เงินเหมือนกำลังจำเบ็ดนะเป็นเบ็ด เบ็ดอันนี้เป็นเรียกว่าเบ็ดอย่างก็เบ็ด เบ็ดคอม
ไปจำ
เบ็ดขอบเบ็ดจำขอบเนี่ยกัน
เบ็ด เบ็ด
อืมจำความไหมคะ
จำคอมเขาเนี่ยเนาะสมัยตะเมินกับเอี้ยเนาะ
อืมเนี่ย
นี่ครับพอดีผมหันเป็น จำเบ็ดอยู่ก็เลยแวะถ่ายภาพเห็นน้อย ก็เป็นวิถีชีวิตที่ยังคงเหลืออยู่เนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้เป็นเบ็ดขว้างเบ็ดฝรั่งกันไปหมดหรอ
อืม เบ็ดเก่าเบ็ดเดิมก็เรียกอะ
ครับ
เก่า
นั่น
อืม
เดิมเบ็ดเก่า
เป็นเบ็ดนั่นนะ
แล้วเอาอย่างแปลงคอมมาในตอนนี้ สีมันนี่เป็นท้าสีวะ
นี่ก็กะ
เออ มันขอมกาวยายนี่นะ
อ๋อนี่คอมเก้าอี
ขอมนี่ก็ขอมห้องน้ำเนี่ย
เออ
ตัวยังพอนะบีพอนะ
อ๋อเป็นคอมฟองน้ำแต่เหมือนมันใจไหมอย่างแปลงก็ผม
เออขอม ก่อนผมใจไม่ปะไม่ก็ไม่งิ้วอยาก
เป็นป่านิ้วก็
ไม่งิ้วที่เป็นตามันนะ
เออเออที่เป็นปอกแล้วนะ
เออ นิ้วก็
ครับ
เอออันก็
เออ
เดี๋ยวนี้มันเป็นนั้นไม่นี่แล้วคนน้องมันเป็นนั้นเป็นชุดแล้วเนี่ย
ครับ
ชุดที่ปลา
อืม นี่ครับ
ก็แบบน้ำ
วัสดุก็คือเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นคอมเป็นโฟมเป็นฟองน้ำไปแล้วเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับจะประสบความสำเร็จสักตัวหนึ่งก่อนในคลิปนี้มันต้องได้สักตัวนะแม่นะ
อืมไอ้เนี่ย จ้าเนาะ
อืม เอามารอรุ่นกันครับ
กุ้งมันก็บอกมีแล้วคุณครูเหย
กุ้งก็จะหมดแล้วแหละ
เออ
อืม
เอาผมขี่รถไก่นี่หลายเตี้ยกับหันจ้อมกันหลายคนอยู่นะ
เออก็นั่นก็ไม่จังจอมกัน
เอออะไรกัน
อืม
เนี่ยละ
งัด ไปนี่น้ำออกเอง
เฮ้ย เออก็นั่นก็
ที่อันเขาให้ผ่าน
แล้วไอ้งัดมันไปตอดแหกันวันนี้
งั้น
ผงแห้งฮะลูก
อ๋อ
<laughs>
ใจว่ะ
มันปิ้ว ปิ้วปิ้วไอ้ ตอนนี้
พอดู
นี่
ฮะแน่น้ำออกที่กินฮะแน่ น้ำลงน้ำเหนียงแน่
เอาหันลงเนี่ย
เขาลงหา ลงหาเป่าฮะนั่นยังซึกเนี่ย
<laughs>
ลงหักคอฮะแหละ
ลงหาเป่าฮะยังซึกอ่ะ
อยู่เดียวกันหมดโอ้ยนะ
เออ
ไอ้อย่างเป็นอย่างกันมั่ว
<laughs> ก็ปั่นจักมันตายนะตัดลูกอีสานตาย
เนี่ยกุ้งเนี่ยคุณครูฮะ
หมดแล้วแหละกุ้งหมดแล้วแหละมันเป็นยังไหมเดี๋ยวรอดูอันนี้แหละมันต้องได้กะ
เออ
โอ้อุ้ยมาจอมมันผูนี่มันได้หักจะละ มัน
ปกตินี่เป็นจำถ้าถ้ามันใจมันปูกับกุ้งเนี่ยเนาะ
อืม
เจ้า
แต่กุ้งนี่จะกินดีกว่าก้า
กุ้งกินดีนะ
ครับ
ก้านปู
จะกำแม่เจ้าปูปูมัน
ก้านก้านปูไข่ดิ
ปูมันกินเลี้ยวนะ
อืม
ปูมันกินเลี้ยวมันอย่างนี้ มาขูดมะนาวใส่
อืม
โอ้ยก็ยังมาขอบ้านอุ้ยฮะเนาะ
เนาะ
ก็ยังมาขอฮะเนาะพูดเนาะ
พูดไหนแล้วแม่
ก็บ้านแม่กะ
อืม
เอ้า
อืม
เออน้องไปหูเนาะ
เวลามันใส่ปูนี่มันบีบน้ำกับหมูคุดใส่เขากะ คือมันแข็งเนาะ
เออคือมันแค่นนะคะ
คืออันคืออัน
อืมอืม
มันมันแค้น
มีกันไหมแหละ
นี่กะ
อ๋อมาหน้ากัน อ่าเรามาขอ
อืม
หมอวันหน้าไอ้เจ้า มาตอนเนี่ยมีปูให้มันกี่สี่ห้าตัว
อืมอืม อืมอืมอืมมาเลย
น้องตาผ้าปลาสลากเขาเนี่ยเออปลาสเด็ดเขาเนี่ยมัน
อืม
จำเบ็ดได้แต่ว่าเนี่ยมันน้องเป็นหายหมดอ่ะ
เอาแหล่แหล่ตากะ
แหล่ เจ้าแหล่นะคะ
พอเขียนเหียแหล่เหียก็ เนาะ โอ้ป่านี่ก็อู้ยากเนาะ
กูเนี่ย
อู้เนี่ยก็ลองเปลี่ยนโมงหอไหม
เออมาพอ
เป็นมงบางได้มงมาได้
อันนั้นลุมหันได้ก็
ไหน
ลุมหันได้ก็
น้ำมันไหล
น้ำไหลจำได้
นี่แล้วบนนี่บนศาลานี่ได้ไหม
น้ำไหลมันก็หวันเห็นไหม
กะตัดอ๋อ
เฮ้ย
ฮะ
บนศาลานี่ค่ะ
สลาจะได้แม่ น้ำไหลสลา ต้องอยู่ที่ป่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวขอร้องเขาแล้วแม่ แล้วแต่อันตัดโมงกูนั่นเป็นยัง
จำพอแล้วตอนมันหวันนะ
ตัดหันมันหวันแหละ
เออ เออจอกฝักข้างไหนให้เราปล่อยลง
นี่ผมใจมือซ้ายร้องเขานะ
เออ เออจ้างขวามันเนี่ยใส่
เออเออกันนั่นกำกล้องอยู่ ตัวไหน
มันแงะตัวกระซิบเลย
ตัวไหนจะเป็นตัวโชว์ผมหัวเนาะ
อืม ตากล้องก็ใส่จอมเด็กกล้อง ฮัลโหล
แน่ๆบวนละบวนละ
วันเลยเหรอ เริ่มตอนนะกระจำจอม
แหละแม่ตอนแดดแดดออกแล้วเนาะ
ไอ้ เออก็ร้าน เดี๋ยวไปคิดเข้าหนึ่งข้าว
อืม
จอม ไอ้เจ๋งมันจำต้องจำตัว ใคร เออ
อืมดึงเกิดละ
วันก็
แหนหวันกะ
นี่ไง
เออ
ยกก็รอ เงินเหรอ
อ๋อมันยังมามีติดอยู่ติดติดอันนี้อยู่
มา
อ๋ออ่า
อืมกุ้งไอ้เหรอ
โอเคกุ้งหมดแล้วอ่ะแม่ฮะ เดี๋ยววันหลังผมก็มา
วันหลังก็มาพอเลย
แก้ตั๋ว
วันหลังก็มาพอเลย
อ่าได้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 
วันหลังมาพอเลย
โอเคครับอ่ะไหนขอพ่อปลาโชว์สักหน่อยแล้วแม่นี่ นี่ครับ ปลาแม่เงิน
เยอะเยอะเยอะ
นะฮะ
เออ
นี่ แค่มานั่งจอมสักบัดกำเดียวนะมาโอเคครับ
กำเดียว ครับ
อ่ะ ก็เดี๋ยวเขาจะไปเอ่ออัปเดตการขุดลอกหนองเล็งซ้ายเฟสที่สามกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้า มาดูกันครับว่าตอนนี้ความคืบหน้าของการขุดลอกไปถึงไหนแล้วเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาแฮม เอ่อประมาณหนึ่งเดือนครับตอนนี้เดือน ปลายเดือนสิงหาละวันที่หกสิบเจ็ดละ เดี๋ยวสิ้นเดือนกันยาก็จะครบกำหนดในเรื่องของการส่งมอบผลงานของการขุดลอกหนองเล็งซ้ายของกรมชลนะแต่จะ ตันมาตันจะได้นี่ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันครับสภาพ ในการขุดเป็นจะได้เพราะว่าช่วงนี้ต้องยอมรับว่าฝนฟ้าตกมันขนาดนะเป็นอุปสรรคในการขุดอย่างมากก็เดี๋ยวถ้าจะได้ติดตามกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แล้วนี่ไอ้งั้นนี่อย่างยูนี่
น้ำหูน้ำลงนะ
น้ำลงนะอ๋อติดหัวแหละ
เขาปุ่นเขาปรุงนี้
อ๋อโอเค